สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับในคลิปนี้เรามาดูในส่วนของการรีวิวนะครับผมโค้ชนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ อูนา EMERY ครับซึ่งคนนี้เนี่ยเขามีสไตล์การเล่นที่เรียกได้ว่าเกมรับโคตรแน่นนะครับผมโคตรเหนียวเลยนะครับเจาะแทบไม่ได้ครับเจาะไม่เข้าเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เนี่ยผมโดยคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอตตาจากช่อง You Keep Up นะผมที่จะเข้ามาสอนเข้ามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง 2 ช่องทางด้วยละกันนะผมทั้ง You Keep Up และก็ Keep Channel เองด้วยละกันนะครับจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวโค้ช ลายานะครับ ซึ่งจริงๆเขาน่าจะเป็นชื่อโค้ชอูไนนะครับ เป็นแผน 4-2-2-2 นะครับ ค่าโค้ชเริ่มต้นที่ 840 นะครับ แผนเขาเป็นสไตล์ possession game นะครับ เล่นบอลสั้น บุกบอลจากด้านข้างนะครับ แล้วก็สไตล์การยืนตำแหน่งเป็นแบบอิสระนะครับ มีดีตรงนี้ดีกว่าแผนของ ปารีสก็คือเกมรับนะครับ all out defense นะครับ ซึ่ง ก็คือมันเขาเรียกว่าอะไร มันจะแน่นกว่านะครับ เพราะว่านักเตะเกือบทั้งหมดนะครับ จะลงไปเล่นเกมรับนะครับ ทั้ง offensive และก็ defensive นะครับ เป็นสไตล์เดียวกันนะครับ ตอนนี้ล่าสุดแผนนี้ก็ได้เปลี่ยนแผนแล้วนะครับ มาเป็นแผน 4-3-3 4-3-3 แล้วนะครับโหแบบว่า ถ้าใครซื้อไม่ทันนี่ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะไม่รู้ว่าจะมาขายอีกเมื่อไหร่นะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมรู้สึกแผนนี้ค่อนข้างเล่น เกมรับได้ดีกว่าแผนปารีสมากๆนะครับ แต่ว่าก็ แลกด้วยเกมรุกที่ รู้สึกว่าจะไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ เกมรุกก็จะค่อยๆเซตบอลขึ้นไปใหม่นะครับ ซึ่งเกมรับบอกเลยว่าแน่นจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่าการยืนตำแหน่งของเกมรับโคตรแน่นนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบ็กก่อนนะครับ เพราะว่าลืมเช็คเขาเรียกว่าฟอร์มของนักเตะนะครับ ตอนนี้มันไอตัวเก่าอาโนกับ เดฟนะครับ ฟอร์มมันตกเดฟฟอร์มดีอาโนฟอร์ม E นะครับโหโคตรแย่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจับคู่กันนะครับ แต่เรามาดูกันใน ranking นะครับว่า ที่ผมบอกไปมันจะจริงหรือเปล่านะครับ เกมรับกับเกมรุกจะเป็นยังไงนะครับ สไตล์การเล่นนะครับ ก็คล้ายๆกับ แผนของ ปารีสนะครับ โอ้โห นักเตะเรามันโคตรฟิตนะครับ เขียวทั้งทีมเลย เจอแผนอะไรครับเนี่ย หลัง3ด้วยนะครับ แผนรูปทรงเหมือน diamond หรือเหมือนเพชรสี่เหลี่ยมๆนะครับ ก็เจอกับหลัง3นะครับบอกเลยว่าหลัง3นี่ค่อนข้างที่จะแน่นสำหรับหน้าคู่นะครับ ถ้าเจอหน้าคู่ใช้หลัง3นี่ค่อนข้างที่จะ รับมือยากนะครับ น่าจะเจาะยากอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับ ก็ สไตล์การเล่นนะครับผมบอกเลยว่าให้เล่นจากด้านข้างก่อนนะครับให้ AMF ช่วยทำเกมขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเล่นหน้าไม่ได้ให้เล่นออกข้างให้ AMF ไปเปิดหรือว่า ให้ตัว
Well, a very good evening to you,
AMF ปั่นเข้าในก็ได้ปั่น
it is pretty close to an ideal evening for football.
ยิงปั่นเลยก็ได้นะครับถ้ามีโอกาสก็ยิงปั่นไปเลยฮะ
There is barely a cloud evident.
เพราะว่าผมใช้ตัวที่ปั่นดีทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะครับ
The club
เริ่มเกมครับผม
is wide football.
เดลเปโล
Great lengths to be here for
วิเอล่า เกมรับของ เราเห็นไหมครับมันจะไม่ขึ้นมาเลย
a match of great consequence and
นะมันจะยืนเป็นตับเลยสอง
massive interest in these parts.
แถวเลย ค่อนข้างยืนตำแหน่งดีมากนะครับดูเกมรับของเรานะครับ
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
เจาะยากนะ ครับ วิเอล่า
The teams I know
จ่ายมาติดเห็นไหมเจาะยากนะครับค่อนข้างที่จะเจาะยากเพราะว่าการยืนตำแหน่งมัน แน่นนะครับ
Fantastic scenes in the stands.
ส่วนเกม ลุกนะครับ
There is a great sense of drama here, a great sense of
ก็จะใช้แค่4 ตัวเท่านั้นนะครับ AMF 2 ตัว
excitement and expectation.
แล้วก็ CF 2 ตัวนะครับในการช่วยทำเกมลุกจังหวะนี้เสียฟาวนะครับ
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
เมสซี่ฮะเตะขาไปฮะ โหจกกระเป๋าใบเหลืองเลยเหรอ อาจารย์ เข้าใจร้ายชิบเป่งเลยครับโดนใบเหลืองเลยฮะ โอ้โห7 นาทีโดนใบเหลือง อะไรครับเนี่ย เล่นเกมต่อครับผม มันอยู่ที่อันเดเปโรเกมรับของเรานะครับค่อนข้างที่จะยืนตำแหน่งดีนะครับ ถ้าเขาไม่เล่นบอลสวนนะครับ เราเล่นบอลจ่ายนี่เขาค่อนข้างที่จะเจาะเรายากนิดนึง ออกข้างไปครับโรนัลโญ่ fake shot มาโอ้โหแบ็คแฮมลงครับ หามุมก่อนนะจะปั่นนะแล้วจังหวะนี้ปั่นไกลโอ้โหปั่นไกลเกิน <laughs> นะครับปั่นไกลเกินนะครับแล้วก็จัดระเบียบร่างกายไม่ดีด้วยนะครับก็คือมันหันหลังแล้วปั่นนะครับมันก็ ยังตรงกรอบนะครับ ลูกทุ่มนะครับ ลูกทุ่มนี่ต้องก่อน6 โมงนะครับถ้าเกิดว่า เอ้ยอะไรครับเนี่ยลูกทุ่มก็6 โมงไง6 โมงก่อนทุ่มเฮ้ยมุกอะไรวะเนี่ย มากลับเกมดีกว่านะครับ อะไรครับ เนี่ย
Neither side yet able to find the net.
ชาบีโอ้จ่ายเสียเลยฮะ ลูมินิเก้ครับ
Rivaldo.
ริวโดให้มาที่เดวิด เบคแฮมนะ ครับเรายังไม่ต้องบีบนะครับเราคลองลายไปก่อนนะครับแม้เขาก็จะจ่ายกลับจ่ายเสียนะครับเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นี้ผมจะไม่บีบนะครับ ก็คือแบบวิ่งเลี้ยงลายเราไปก่อนนะครับวิ่งดักข้างหน้าถ้าเราบีบเข้าไปปุ๊บ เขาจะวิ่งไวกว่าเราโอ้โหโดนจังหวะนี้โดนแย่งไปครับ
Who's going to get there?
ลูมินิเก้
And the counter is on.
ที่กุลิตฮะ ริวโด เขาพยายามจะเจาะนะครับแต่ดูกองหลังเราแน่นน่าดูนะครับ
Beckham. Ronaldinho gets a throw in there.
เจาะยาก ครับ โรนโยได้จังหวะนี้เลี้ยงไป เองครับผม
Ronaldinho goes on a charge down the left.
ไม่มีใครวิ่งตามทันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าข้อแล้วปั่นปั่นโอ้โหมาดีนี่ฮะ เอาจังหวะนี้ตอนเล็ดแย่งบอลได้แล้วได้ยิงโอ้โห 1-0เลยครับผมโอ้โห ได้ลูกโฉบมานะครับ เบียดไปแล้วตอเลสโฉบ โฉบจากกองหลังนะครับโฉบจากเท้าเลยแล้วก็ได้ยิงพลิกตัวยิงคมมากนะครับยิงลูกเลียด
Deadlock broken.
1-0ครับผมนาทีที่ประมาณ
It's 1-0.
28นะครับ
It's so often the case with goal scorers, a little influence and all of a sudden,
อันนี้เขาเซตบอลขึ้นมาใหม่นะครับเขาเจาะเราไม่ได้เห็นไหมฮะเขาก็ได้แต่
bang.
ส่งไปส่งมานะครับเพราะว่านักเตะเราไม่ขยับเลยเห็นไหมฮะยืนตำแหน่งแบบ โอ้
Rivaldo.
เล่นยากครับดู เรายืนเห็นไหมฮะเราพยายามที่จะยังไม่จับกองหลังบังคับบีบบอลนะครับเราใช้กองกลางไล่ไปก่อนนะครับเทคนิคการเล่นกองหลังผมจะใช้กองกลางไล่จนกว่า
It's Vieira.
จะเหลือแค่กองหลังตัวเดียวนะครับโหแล้วจังหวะนี้โดนลูเมเกพลิกแล้วโอ้โหยิงชนคานเกือบฮะ โอ้โหยังดีนะครับที่เขายิงติดคานนะครับจังหวะพลิกเมื่อกี้นี้ผมพลาดเองนะครับ ผมจะเอา เบคเคนบาวเออร์ไปอ้อมนะครับแต่ว่าดันไปชนหลังเขาเขาก็เลยพลิกหลุดเลยแล้วจังหวะนี้
Well, the score's only 1-0.
ต่อเลส เบิ้ลให้กับ โรนัลดินโญ่แล้วเท้าขวาจะปั่น แหมยังติดบล็อกนิดนึงนะครับติดบล็อกของกองหลังน่าจะเป็นเบคเคนบาวเออร์นะครับ ผมให้ที่ปูโย ออกมาดีนี่นะครับไม่ใช่เบคเคนบาวเออร์แล้วจังหวะนี้จ่ายติดฮะ มาดีนี่ได้แก้ตัวอีกทีนึง ผมไม่มีใครเข้าบอลนะครับ แบ็คแฮม
Beckham.
วิเอล่า
Vieira.
ครึ่งแรกนะครับ จบไปที่
And that'll be the final action of the first.
1-0นะครับเขาได้ยิงเราครั้งเดียวนะ ครับซึ่ง
We are off they go for half-time.
มันเจาะยากมากๆนะ ครับลองเล่น
Lively colour the first half.
ดูนะครับเกมรับผมแนะนำว่าให้ บังคับกองกลางไล่บอลจนกว่า
Only been at 1-1. Very, very
จะเหลือกองหลังตัวสุดท้ายแล้วค่อยไป เอากองหลังมาไล่นะครับ
Well, obviously front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
ผมจะใช้กองกลาง เป็นตัวไล่บอลก่อนนะ ครับซึ่งมันจะช่วยให้เราไม่หลุดตำแหน่งนะครับจังหวะนี้เอาแล้วลูเมเนเก้ได้ยิงโอ้โห2-0เลยฮะ
They work tirelessly.
จากลูกสูตรนะครับแต่ว่าลูกสูตรเรามันไม่ผ่านนะครับ ถ้าเกิดลูกสูตรมันผ่านตอเลสมันจะหลุดนะครับ
Comfort.
เป็นการชิงเหลี่ยมนะครับเล่นบอลไวนะครับ
Simplicity itself.
จังหวะนี้สตีเวนเจอร์ราร์ดโดนตัดบอลได้อีกแล้วแล้ว
Well, considering that's a bit of a shoot on sight policy, he was the one player that should have picked up then.
เมสซี่ให้ลูเมเน เก้ เข้ากลางไปก่อนนะครับถ้าไปไม่ได้เราก็
Looked fearless and
ค่อยๆเซตนะ ครับมองตัวว่างเล่นช้าๆลูเมเนเก้พลิกมาแล้วหลอกพลิก double touch หนึ่งจังหวะแล้วอีกทีหนึ่งโอ้โห
So the lead now is 2. Well, that second goal is
หลอกเข้าเท้าซ้ายครับติดเลยฮะ
surely a foul free kick.
ไปที่2-0นะครับติดเล่น skill ไปนิดนึง ก็มันเป็น skill ที่ใช้ง่ายสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นสูตรลูกปั่นกันนะครับจ่ายไปให้กองกลางแล้วก็คืนมาที่เมสซี่แล้วปั่นเข้าโอ้โห ติดบล็อกครับนึกว่าจะได้กรอบเหลืองแล้วก็จังหวะนี้ double touch อีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหได้ปั่นอย่างนี้โล่งๆปั่นโอ้โห โอ้ยังสวยเลยครับลูกนี้ ต้องมีภาพช้าแหละจังหวะนี้ชักมาแล้ว double touch หนึ่งจังหวะแล้วโอ้โหไม่มีใครเข้าจังหวะนี้ปั่นโค้งๆโอ้โห ประตูได้จะบอกว่ามึงไม่เข้าไปบังเหลี่ยมนะครับไม่เข้าไปบังมุมเขาปั่นนะครับ จังหวะนี้3-0นะครับโอ้โหลูกปั่นเมสซี่เมื่อกี้นี้สวยงามนะครับ ก็เรื่อง skill double touch นะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับผมเคยสอนไปแล้วนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่า เขาได้ลงไปดูไหมครับมันเป็นคลิปเก่าผมนะครับลองพิมพ์ดูก็ได้ว่าสอนใช้ skill double touch นะครับผมเคยสอนไปแล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้ผมสอนใหม่เดี๋ยวผม ทำให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอว่างๆก่อนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่เบคเคนบาวเออร์ฮะ เกมรับของเรานะครับเราเอากองกลางไล่ให้หมดก่อนนะครับผมจะยังไม่แตะกองหลังเลยผมจะเอากองกลางบีบเพราะมันเลยแล้วก็เปลี่ยนตัวออกนะครับ จะเล่นแค่กองกลาง2ตัวก่อนเปลี่ยนใช่ไหมผมจะพยายามเปลี่ยนเอา ตัวอื่นไล่บอลนะครับเพื่อที่ตัวนั้นจะจับคู่ของกองหน้าเขาไว้นะครับ แล้วจังหวะนี้ตัดบอลได้ฮะ เขาเล่นยากนะครับซึ่งมันไม่หลุดตำแหน่งมันก็เลยเล่นยากเอาจังหวะนี้ สวนกลับไม่ได้นะครับ เจอราร์ดเปโล กุลิตเปโลเขาพยายามจะเจาะครับ แล้วลูมินิเกจะหลุดไม่ไงฮะ รออยู่แล้วนะครับกองหลังเรารอดักอยู่แล้วนะรอเยอะมากด้วย จังหวะนี้เสียฟาวไปหน้ากรอบน่าจะไม่รอดนะครับโอ้โหจังหวะนี้ ใส่สกอร์ได้เลยนะครับ เจ้าลูมินิเก้ยิงเหรอครับเนี่ย ลูมินิเก้ยิงไม่ดีนะ
Appetizing, well within shooting
ต้องเปลี่ยนตัวแล้วฮะ น่าจะเป็นแบ็คแฮมนะครับ แบ็คแฮมนะครับผม มาดูกันแบ็คแฮมน่าจะไม่เหลือแล้วจังหวะนี้ยิงไปโอ้โห ข้ามคานนะฮะ แสดงว่าเขาไม่ค่อยแม่นฟรีคิกนี่ครับเพราะจังหวะเนี้ยระยะเนี้ยก็คือแบบ ระยะหวังผลสุดๆนะครับก็คือมันต้องใส่สกอร์แล้วนะฮะ แล้วยังวันนี้ผมได้บุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อยๆเซตบอลไปนะครับ ตอกส้นมาให้ที่ฮาคิมี่แล้วโอ้โหจ่ายยากเกินนะครับเล่นยากฮะ โดนสวนกลับบอลอยู่ที่เปโลเวล่า แล้วจังหวะนี้เมสซี่โชว์บอลได้ต่อเลสแทงทะลุช่องให้กับลูเมเนเก้แล้วได้ใส่ขวาเต็มข้อเรียบร้อยครับโอ้โห4-0เลยนะครับ เกมรับที่เหนียวแน่นก็คือเกมรุกที่ดีที่สุดนะครับ ต่อให้เราลุกไม่ได้แต่รับไม่เสียเนี่ยก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ขอให้เน้นที่เกมรับก่อนนะครับเกมลุกค่อยสวนกลับดีกว่าเพราะว่าเกมสวนกลับ เราจะได้เกมเร็วนะครับ แต่วันนี้เดลเปโล อยู่ที่ริเวโดแม้เขาบุกหลังผมไม่เข้านะครับซึ่งหลังผมมันเจาะยากมากนะครับเพราะมันลงไปช่วยรับทั้งทีมนะครับ พอบอลหลุดไปก็อย่าเอากองหลังไล่ตามนะอย่าพยายามอย่ากดไล่ค้างนะครับพยายามแบบเปลี่ยนตัวแบบ ถ้าเกิดกองหลังหลุดมาแล้วจังหวะนี้กับโดนนะ ถ้ากองหลังหลุดนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นกองกลางแล้วก็เอากลางไล่บีบนะครับอย่าเอากองหลังไล่จนสุดนะครับเพราะมันจะทำให้ โดนชิ่งวันทูแล้วหลุดได้นะครับโหจังหวะนี้โดนเบียบฮะ เอายังได้อยู่บอลอยู่ที่ลูเมนิเก้แล้วจังหวะนี้ ดึงหลอกหนึ่งครั้ง เสียบอลไปครับ บอลอยู่ที่เวล่า
Not one readily to admit defeat.
เกมสวนกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับโหแล้วจังหวะนี้จ่ายติดอีกแล้ว เพราะว่าเราบังเหลี่ยมของเขานะครับเราบังมุมเล่นมุมจ่ายอ๋อจังหวะนี้โอ้โหตอเลส แหมวิ่งช้านี่ครับแล้วน่าจะจบครึ่งเวลาหลังนะครับผม โอเคครับผมจบครึ่งเวลาหลังที่ 4-0 นะครับ
Referee brings it to a close.
ซึ่งเกมรับของเราค่อนข้างแน่นมากๆนะครับเรามาดูกันเขามีโอกาสยิงเราแค่3ครั้งนะครับเรามีโอกาสยิงเขา7ครั้งตรงกรอบ7ครั้งเป็นประตู4นะครับ
About hammering away in
ซึ่งเกมรับของเราค่อนข้างแน่นมากๆนะครับเขาครองบอลอยู่ฝั่งเดียวเพราะว่า เราจะเน้นเป็นสวนกลับนะครับ ก็ไอที่ผมเซตแผนเมื่อกี้นี้ผมจะใช้เป็น offensive นะครับไม่ได้ใช้ defensive แต่อย่างใดนะครับแค่ offensive ก็แน่นแล้วนะครับถ้าเป็น defensive นี่น่าจะแบบ บอลโยนไม่น่าจะหลุดนะครับ ก็สไตล์การบุกของเราก็อยู่แดนกลางนะครับอยู่หน้าๆหน่อยเรามาดูเปอร์เซ็นต์การบุกว่าตรงไหนเยอะสุด 65% นะครับตรงกลางเลยเราเล่นหน้าคู่จ๋าๆเลยนะครับ ก็แน่นอนฮะลูมิเนเก้ครับ Man of the Match ยิง2ลูกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคการเล่นไม่มีอะไรมากเรามาดู ranking กันนะครับว่าจะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ranking ขึ้นมา 6-7 แต้มนะครับผม ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับการรีวิวโค้ช เขาเรียกว่าลาย่านะครับ เอาไว้คลิปหน้าไว้ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย